น้องที่มานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้ใช้ชีวิตคู่กับแฟนมาร่วม 15 ปีค่ะ
หลงดีใจว่าผ่านช่วงอาถรรพ์รัก7 ปีมาได้ สุดท้ายมาจับได้ว่าถูกเขานอกกาย จนติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
ก็เอะใจว่าทำไมดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยจับตัวหนูไม่ค่อยอะไรเขาไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงโดยไม่ป้องกัน ติดโรคมา
ทุกครั้งที่เขาสูญเสียคนรักในครอบครัวจะมีเราคอยอยู่เคียงข้างในขณะที่เขายังไม่หยุดคุยกับผู้หญิงคนอื่นโดยอ้างว่าต้องการกำลังใจ
เขาก็เล่าเรื่องให้ฟังว่าพ่อเขามีภาวะโรคหัวใจแทรก เขาก็เลยเครียด
แปลกเนอะเครียดทีไรต้องหันไปหาผู้หญิงคนใหม่ทุกทีเลยอะ
หนูก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วผู้หญิงคนนั้นโทรไลน์มา
ค่ะ
หนูก็เลยพลิกดูเขาก็คุยกันมาว่าตอนนี้พี่เหนื่อยมาก พี่อยากให้ได้ใครสักคนเป็นกำลังใจ
เอา
หนูสะอื้นแล้วหนูก็ ร้องไห้ออกมาค่ะ
อืม
ด้วยความว่าเราก็ผ่านเรื่องร้ายๆมาด้วยกันดูแลให้ทุกอย่างฉันทำอะไรผิด
ค่ะ
หนูคิดโทษตัวเองว่าหนูผิดหรือเปล่า
เราไปติดตามเรื่องราวของเธอคนนี้กันได้เลยค่ะ
เจอกัน
ได้มาเจอกันพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะวันนี้มีอะไรมาเล่าให้พวกพี่ฟัง
ค่ะ
คือ หนู มีปัญหากับแฟนคือเราเจอกันกับแฟนนะคะ ผ่านแอปแอปหนึ่งแอปหาคู่ค่ะ
อืม ค่ะ
15 ปีที่แล้ว ก็เล่นไปไม่ได้ว่าจะหาคู่หาเพื่อน เพื่อเราจะได้มีเพื่อนคุยแก้เหงาในเวลาเราเลิกงานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยไปเจอผู้ชายคนนี้เขากำลังเหมือน หาเงินทุนนะคะ
อืม
เพื่อซื้ออาหารแมวหรือว่าอาหารหมาหนูก็เลยเข้าไปคุยกับเขาว่าหนูเป็นคนรักหมา หนูไม่ได้ว่าจะคุยกับเขาว่าจะเอามาเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยว่าอยากจะช่วยเรื่องบริจาคเงินช่วยน้องหมาน้องแมว
อืมอืม ซึ่งตอนนั้นเขาคือทำบุญถูกไหมคะเขา
ใช่ค่ะคุยกันได้6 เดือน แล้วก็เจอกันแล้วก็มา ขอตกลงกันเป็นแฟน
อืม
ก็คบกันมาครบ7 ปีค่ะหนูก็เลยบ้อกว่า7
โอ
ปีแรกเราผ่านไปแล้วนะเพราะว่ามันเป็นอาถรรพ์ ที่อยู่หนูดูใน
<laughs>
เขาพูดกันว่า
ได้ยินกันบ่อยๆ
ใช่ค่ะเขาพูด
อาถรรพ์เลข 7เนาะ
ใช่ค่ะอาถรรพ์เลข7เราจะน่าจะมีปัญหากันไหมอะไรก็เขาบอกมันผ่านไปแล้วมันคงไม่มีปัญหาอะไร พอผ่านมาระยะหนึ่ง
ทั้ง 7 ปีที่คบกันนั้นทุกอย่างก็เป็นไปได้ดี
ใช่ค่ะเขา
มีแบบเจ้าชู้นอกใจมีอะไรแบบ
ไม่ค่ะ
ไม่มีเลย
เขาเป็นผู้ชายเงียบๆแล้วแต่ว่าจะอยู่กับหนูเขาก็จะชอบ
ค่ะ
แหย่ให้หนู
อืมอืม
เป็นคนยิ้มยากนิดนึงค่ะแล้วก็จะถ้าหัวเราะก็หัวเราะแบบหลุดไปเลย
อืม
เขาก็เลยชอบแหย่ให้หนูหัวเราะมากกว่าเขาบอกว่าหนูหัวเราะแล้ว ดูโลกดูสดใสมากกว่าเขาเลยบอกว่ายังไง เธอกับฉัน หนูจะเรียกเขาอะค่ะ ตัวอ้วนกับหมู
อืม
อ้วนกับหมูก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะตลอดไปจะคอยอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งหนูเปลี่ยนงานพอดีไปจัดรายการต่างจังหวัด
อา
ไปบ่อย
ค่ะ
ช่วงหนึ่งเขาก็เริ่มเหมือนจะเหงา
อืม
เข้าปีที่8 8ย่าง9อะค่ะเขาก็เริ่มช่วงจะเริ่มจะเหงาเขาก็กลับไปเล่นแอปที่เจอกันกับหนู
อ้าวอา
ก็คุยกันกับผู้หญิงคนนึง คุยไปคนนึงเสร็จหนูก็ไม่เอะใจเขาบอกว่าเป็นเพื่อนผ่านไปสักระยะหนึ่งก็คุยเขาก็คุยอันนี้ก็เพื่อนนี่ก็เพื่อนหนูก็ ทำไมเพื่อนเยอะจังเขาก็บอกเพื่อนผู้หญิงเขาเยอะ
แสดงว่าในตอนที่หนูต้องไปทำงานต่างจังหวัดนั้นเนี่ยหนูจะต้องห่างเขานานเหรอคะ
ก็ประมาณ15วันเดือนบางที15วัน20วันอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แปลว่าใน1เดือนนั้นเราไม่ได้เจอกันประมาณ15วันหรือ
ใช่ค่ะ
1เดือนแต่ว่าเราก็ติดต่อกันโดยตลอด
ใช่ค่ะก็โทรคุย
เวลาไปก็จะไปยาวทีหนึ่ง15 วัน 20 วันเลย
ใช่ค่ะ
อืมๆๆ
ใช่ค่ะก็โทรคุยกัน
พี่เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเขาเหงาหรือมันเป็นข้ออ้างบางอย่างค่ะน้องเพราะว่าเขาห่างเราก็เท่ากับเราห่างเขาอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เราเองก็ไม่ได้วอกแวกอะแล้วด้วยใดๆก็ตามทีเวลาที่เราเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว
ใช่
แล้วยังเข้าไปเล่นแอปหาคู่อะเอาแค่ขั้นตอนแรกก่อนนะพี่ว่ายังไงยังไงมันก็รู้สึก
แค่คิดว่าจะไปเล่นมันก็ดูแปลกๆแล้วค่ะ
ใช่ค่ะพี่เลยรู้สึก
ใช่หนูก็เลย
เพราะเรามีคู่อยู่แล้วไงไม่ต้องไปหาใหม่
เออจะไปหาคู่อะไรอีกค่ะ
ใช่หนูก็เลย เขาพอหนูเห็นเขาบอกทำไมเพื่อนเยอะจังเขาก็ลบแอป และ
อืม
ลบแอคเขาออกลบแอปออก
ค่ะๆ
พอหนูเช็คปั๊บ ก็ไม่มีแอปนั้นแต่เขาแอบไปคุยกันใน Messenger ค่ะ แล้วเขาก็นัดเจอกันช่วงที่หนูไปต่างจังหวัดอีกรอบ
อืม ค่ะๆ
ช่วงนั้นหนูไปประมาณเกือบเดือนค่ะ
ค่ะๆ
ประมาณ25วัน เขาก็ไปมีอะไรกันกับผู้หญิง
อืม
ช่วงนั้นแล้วเขาก็ หนูก็เอะใจว่าทำไมเขาต้องไปโรงพยาบาลเขาไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงโดยไม่ป้องกัน
อ๋อ
ติดโรคมา
ค่ะๆ
แล้วหนูกลับมาหนูก็ ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อย จับตัวหนูไม่ค่อยอะไรเขาก็กลัวว่าเขายังไม่ได้ไปตรวจค่ะแต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาผิดปกติกับตัวเอง
อืม ค่ะ
ว่าเหมือนไม่สบายบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนภูมิมันตกอะค่ะ
เขาก็เลยไม่กล้ามายุ่งกับเราเพราะกลัวว่าจะมาติดเรา
อืมๆ
ใช่ค่ะเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็น
อืมหรือเปล่า
HIV หรือเปล่า
ค่ะ
ใช่หรือว่าติดโรคอย่างอื่น พอสักพักเขาตัดสินใจได้ เขาไม่บอกหนูนะคะบอกว่าเดี๋ยว วันนี้ไม่สบายเดี๋ยวไปหาหมอเองก่อนไปหาหมอนะก็แอบไปหาหมอค่ะ
อืม ค่ะๆ
แล้วหนูก็ไปเจอใบนัด มันเป็นเกี่ยวกับ โรคติดต่อ
อืมๆ
หนูก็เลยถามเขาว่า เธอเป็นอะไรเธอเป็นโรคอะไรเหรอถึงไปหาหมอบ่อยเขาก็เลยคุกเข่าขอโทษเขาบอกว่าเขาไปมีอะไรกับผู้หญิงแล้วไม่ได้ป้องกัน
ค่ะๆ อืม ค่ะ
แล้วก็เลยติดเชื้อเหมือนเป็นซิฟิลิสหรือเป็นหนองในเทียมผู้ชายอะค่ะ
อืมๆๆ ค่ะ
ตอนแรกหนูสะอื้นแล้วหนูก็ ร้องไห้ออกมาค่ะ
อืม
ด้วยความว่าทำไมฉันซื่อสัตย์กับเธอฉันก็เป็นผู้หญิงเจ้าชู้นะเธอก็รู้ตอนแรกๆที่คุยกันเป็นเพื่อนหนูบอกว่าหนูมีผู้ชายคบหลายคน แต่หนูเลือกเขาเพราะว่า หนึ่งอย่างเขาให้โอกาสหนูหนึ่งครั้งก็คือ ชีวิตหนูอะค่ะหนูป่วยหนักมากแล้วเขาไปเฝ้าหนูทั้งหมด5 วันติด
อืม
ทุกคืน
ค่ะ
หนูไม่มีญาติหนูก็เลยให้โอกาสคือให้ชีวิตฉันนะ
อืม
หนูก็เลยรักเขาด้วยนี่ค่ะเราก็ผ่านเรื่องร้ายๆมาด้วยกันคือช่วงแรกๆแม่เขาเสียช่วงโควิด
อืม
หนูก็คอยดูแลในฐานะเหมือนลูกสะใภ้จนวันนั้นวันก่อนวันที่จะเสียหนูก็ยังไปดูแลไปอาบน้ำไปช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อมแพมเพิร์สอะไรให้
อืม ทำทุกอย่าง
ใช่ค่ะเหมือนลูกสะใภ้ทุกอย่างทำกับข้าวให้กินแล้ววันที่แม่เขาเสีย
ค่ะ
เช้ามาเขาโทรมาบอกว่า มาม่าไม่อยู่แล้วนะเขาก็ร้องไห้ออกมา
อืม
อ้วนทำตัวไม่ถูกอ้วนตอนนี้อ้วนมืดแปดด้านคนที่อ้วนรักที่สุด
อืม
จากอ้วนไปแล้ว
อืม
หนูก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไร เธอยังมีพ่อมีน้องมีอาอามีอากงอยู่ แล้วก็ยังมีหมูอยู่ข้างๆเธอนะ จะคอยเป็นกำลังใจให้ตลอดแล้วก็จะคอยดูแลเหมือนแทนเหมือนหม่าม้าให้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ดูแลให้ทุกอย่าง
แล้วในเมื่อความรักมันก็ดูดีงามในการเป็นความอบอุ่นของกันและกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ คุณแม่เขาเสียไปใช่ไหมคะแล้วต่อมาก็อากงอีก
อืม
ปัญหาเริ่มมาเขาเป็นลูกชายคนโตค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วคราวนี้อากงเขาเสียทุกคนในบ้านเขาจะคาดหวังกับเขาเพื่อดูแลคนในบ้านต่อ
เขาดูเสาหลักละคราวนี้
แล้วผ่านไป ก็เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเดือนมกราค่ะเขาก็เสียคุณอาอีก เขาก็เลยเครียด
อืม ค่ะค่ะ
หนูก็ไม่รู้ปัญหาว่าเขาเครียดตรงไหนเพราะว่าเขาเป็นคนเงียบแล้วไม่พูดปัญหาอะไรให้หนูฟังเพราะเขาบอกว่าปัญหาทุกอย่างเขาแก้ได้
ค่ะค่ะ อืม
หนูไม่สามารถเข้าไปแก้ในปัญหาของเขาได้เพราะมันเป็นปัญหาเรื้อรัง เราก็เริ่มห่างกัน
อืม
เหมือนเดิมเพราะว่าเขาต้องกลับไปว่าเพราะคุณอาเขาเป็นคนคอยดูแลคุณพ่อเขาเพราะคุณพ่อเขา70
อา ค่ะ
กว่าแล้วค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยต้องกลับไปดูแลที่บ้าน
อืม
หนูก็เลยให้กลับไป เขาก็แอบไปคุยกับผู้หญิงคนนี้แต่ผู้หญิงคนนี้เขาก็มีสามีอยู่นะคะ
อืม
แล้ว เขาก็ไปนัดเจอกันไปกินข้าวไปเหมือนทำเหมือน เชิงเป็นแฟนนะคะเหมือนกุ๊กกันใหม่
อืมค่ะ
ตอนหนูเลิกงานเนี้ยเขาก็ทำทุกอย่างเหมือนปกติที่เขาทำในชีวิตประจำวัน
อืม
ผ่านมา15 ปีที่เขาเคยทำกับหนูคือไปรับไปส่ง ตอนเย็นก็ มาทานข้าวด้วยที่จริงเขาทานมาแล้ว
อา
ใช่แต่เขาก็ยังมาทานข้าวกับหนูตอนเย็นเหมือนเดิม
ค่ะ
ทุกวันแล้ววันนั้นโทรศัพท์เขาวางไว้เขาลืมวางไว้ ข้างขาหนู
อืม
แล้วผู้หญิงคนนั้นโทรไลน์มา
ค่ะ
หนูก็เลยพลิกดูเขาก็คุยกันมาว่าตอนนี้พี่เหนื่อยมาก พี่อยาก ใครได้ใครสักคนเป็นกำลังใจ
เอา
หนูก็เลยงงหนูก็สตันอีก
เออ
แล้วก็มีข้อความหนึ่งที่หนูเจ็บมากที่สุดก็คือ ผู้หญิงถามว่าตอนไหนพี่จะเลิกกับเขาพี่บอกว่าพี่เหนื่อย
แปลว่าเขาบอกกับผู้หญิงคนนั้นว่าเขามีแฟนแล้ว ถูกไหมล่ะ
ใช่ค่ะ เหมือนตอนแรกเขายังไม่บอกว่าเขาเป็นมีแฟนแต่ว่าเหมือนเป็นคนคุย
อ่า อืม
ใช่ว่าหนูเป็นแค่คนคุย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมา
ก็คงไปให้ความหวังกับผู้หญิงแหละ
ใช่
อืม
ใช่ไหมว่าจะเลิกกับหนูผู้หญิงถึงได้ถามแบบนี้
ค่ะ ใช่
ค่ะแล้วขาดกำลังใจอะไรนักหนาคะกำลังใจที่อยู่กับเขามาตลอดระยะเวลาแห่งทุกสิ่งทุกอย่างสุขก็หนูทุกข์ก็อยู่กับหนู
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้พอหนูจับได้แล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาก็
ขอโทษอีกไหม
ขอโทษเขาบอกว่าเขาเป็นคนผิด เขาผิดเองเขาก็ขอโอกาสอีก
อืม อืม
หนูก็ให้โอกาส แต่ ภายในอาทิตย์นั้นเขากลับไปหาผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นโทรมาบอกว่าเขาจะฆ่าตัวตาย
ตอนที่เขามาขอโทษขอโอกาสก็คือเขาบอกเขาจะเลิกกับผู้หญิงคนนั้น
ใช่ค่ะเขาบอกเขาจะกลับไปเคลียร์
อืม ค่ะ
อันนี้ผู้หญิงไม่ยอมจะฆ่าตัวตาย
ใช่
ค่ะแล้วเขาทำไง
แล้ววันนั้นเขาก็สับสนว่า เขาจะ อยู่กับหนูหรือเขาจะไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมค่ะ
แล้วสักพักหนูก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเราห่างกันดีกว่าไหมเธอก็ต้องไปดูแลพ่อเธอ
อืม
เพราะว่าพ่อเธอก็ไม่สบายด้วยตอนนี้มี
ค่ะค่ะ
เขาก็เล่าเรื่องให้ฟังว่าพ่อเขามีภาวะโรคหัวใจแทรก
อืม
เขาก็เลยเครียด มากขึ้นกว่าเดิม
แปลกเนอะเครียดที่ไรต้องหันไปหาผู้หญิงคนใหม่ทุกทีเลยอ่ะ
หนูก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันค่ะ
อืม คือบางทีมันเหมือนเป็นข้ออ้างในการนอกใจอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนอย่างที่พี่อ้อยบอกค่ะว่าบางทีมันก็เป็นข้ออ้างไปเรื่อยแหละ
เออ
ใช่หนูก็เลย
อืม
คนเราก็เครียดได้
ทุกคน
ตลอดแหละ
ใช่หนูก็
แหละค่ะ
ทุกคนก็มีความเครียดทั้งนั้น
หนูเครียดหนูก็จะเงียบ
ใช่
เขาจะบอก
เราเครียดเราไม่เห็นจะคิดนอกใจเลยอ่ะ
ใช่หนูก็จะอยู่กับตัวเองเงี้ยค่ะ
ใช่ปะ
อืมค่ะ
แล้วเขาก็สูบบุหรี่หนักขึ้นเรื่อยๆหนูก็สังเกต อ่ะความเครียดมันเริ่มมาแล้ว เป็นอะไรบอกหนูได้นะอะไรมีปัญหาอะไร เอ้บอกอ้วนบอกหมูได้นะเผื่อหมูช่วยได้
อืม
เขาเป็นคำเดิมค่ะ มันเป็นปัญหาเดิมๆหมูช่วยอ้วนอะไรไม่ได้หรอก
คือบางทีมันอาจจะไม่ได้ว่าช่วยได้หรือไม่ได้นะพี่บอกพี่รู้สึกว่า
หนูแค่มีกำลังใจให้
คนที่อยู่ข้างๆเนาะ
อืม
บางทีแค่คุยกันนะคะ
ค่ะ
ใช่
มันก็ได้แชร์ความรู้สึกมันได้แชร์ความเครียดแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะแล้ววันนั้นเขาก็เหมือนจะร้องไห้รู้ว่าพ่อเขา
ค่ะ
อาการร่างกายไม่ค่อยดีเขาก็ น้ำตาผู้ชายออกมาหนูก็
แต่เอาจริงๆนะพี่ว่าถ้าเกิดในโมเมนต์ที่เราเครียดเรื่องพ่อเรื่องปัญหาคุณพ่อป่วยอยู่อะ ไม่น่าจะมีใจไปคลายความเครียดกับผู้หญิงคนไหนปะ
แล้วก็เลยผู้หญิงคน แล้วผู้หญิงคนนั้นเหมือนยื่นมือเอาเงินเข้ามาช่วย
อ๋อมีการช่วยเหลือเงินทองกัน
ใช่ค่ะเหมือน support เพราะว่าผู้หญิงเขาฐานะ ดีกว่าหนูแต่ก่อนหนูเป็นคน support เขาทุกอย่างแล้วพอช่วงหลังๆมาเริ่มงานหนูมันไม่ค่อยด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วย
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไปมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเพียงเพราะว่าอีกคน support เงินได้ดีกว่าหนูก็ไม่น่ารักนะคะ
พี่ว่าเขาแปลกดีค่ะเหมือนเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดมีเหตุผลหมดเลยแต่เป็นเหตุผลเข้าข้างตัวเองหมดเลยนะ ใช่ป่ะคะคนเรานะต่อให้ไม่ต้องหาแบบ
ใช่
นั่งข้างๆนั่งเงียบๆอ่ะแต่เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันได้แต่พี่รู้สึกเขาคิดถึงหัวใจหนูน้อยจัง
แล้วผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเขากลับมาเขาบอกว่าขอมาเคลียร์ เขาก็พูดว่าเราเลิกกันนะ
อันนี้คือการเคลียร์ของเขา
ใช่
ค่ะ
เธอก็อยู่ได้แหละฉันไม่อยู่แล้วนะเธอต้องดูแลตัวเองหนูก็ร้องไห้วันนั้นหนูก็ร้องไห้แบบว่าฉันทำอะไรผิดหนูคิดโทษตัวเองว่าหนูผิดหรือเปล่า
อืม ค่ะค่ะ
หนูก็เลยว่างั้นเธอกลับบ้านไหมไปดูแลพ่อเธอให้เต็มที่ ฉันก็จะไม่ยุ่งกับเธอนะ
อืมก็ในเมื่อเลิกมันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละเนาะ
ใช่แต่ว่าหนูก็ใจแข็งไม่ได้ค่ะ หนูก็ยังโทรไปหาเขา
อืมตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าคะ
เหมือนผู้หญิงคนนั้นนะคะเริ่มจะไม่ support เขาแล้ว เขาก็จะกลับมา เป็นเหมือนเพื่อนกับหนูคอยดูแลหนูห่างๆ เพราะว่าหนูไม่มีญาติ เขาก็ห่วงหนูเพราะหนูมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย
แต่ตอนที่อยู่กับผู้หญิงคนนั้นไม่เห็นห่วงนี่
ใช่หนูก็เลยไม่เข้าใจว่าเขาจะเอายังไงกับหนู
ค่ะวันนี้ที่ได้นั่งคุยกันหนูอยากถามอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
หนูอยากรู้ว่าผู้ชายเขา คิดว่าตัวเอง ในสิ่งที่เขาทำอะค่ะ มันทำว่าของเขาดีแล้วใช่ไหม
คือต้องบอกว่าผู้ชายไม่ได้เหมือนกันทุกคนเนาะเราคงไม่สามารถจะ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
เอา คำว่าแบบผู้ชายเขาเป็นยังไงคะเนี่ย พี่ว่าเรา มันไม่ได้มีมาตรฐานอะไรชัดเจนว่าผู้ชายต้องเป็นยังไงแต่ว่าผู้ชายบางคนก็อาจจะเป็นอย่างแฟนหนูก็ได้ก็คืออย่างพี่อ้อยบอกอะค่ะมันเหมือนเขาก็มีเหตุผล
ใช่
support ตัวเองทุกอย่าง
อืม
เพื่อจะให้กำลังใจตัวเองว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ในขณะที่เขาอาจจะทำร้ายหัวใจ
อืม
คนที่อยู่ข้างๆเขามา7 ปี8 ปี10 ปีช่วยเหลือดูแลกันมาทุกอย่างแต่วันหนึ่งรู้สึกโอ๊ยตายแล้วฉันทุกข์เหลือเกินพ่อฉันป่วยฉันไม่มีคนอื่นดีกว่าอย่างเงี้ย
อืม
ถูกปะก็มีเหตุผลแต่เป็นเหตุผลที่ไม่ได้แคร์หัวใจหนูเลยเหมือนที่พี่อ้อยว่าตะกี้นี้แต่ตอนนี้พี่ว่า
อืม
ไม่ได้สำคัญแล้วแหละว่าเขาคิดอะไรอยู่เราเห็นละว่าเขาเป็นแบบนี้
ใช่
เราต้องกลับมาถามตัวเราเองละว่าแล้วเราจะเอายังไงต่อไปดีกับชีวิตนี้
หนูก็ มองว่า หนูก็ต้องทำงานเพราะว่าชีวิตเราต้องดำเนินต่อไป
อืม
เราก็ทำ
โชคดีที่หนูทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้
ใช่ค่ะ
นี่คือโชคดีที่สุดละ
เพื่อนก็บอกว่า แก ผู้ชายอ่ะ ไม่มีไม่ตายหรอกแต่เราถ้าเราไม่มีตังค์อ่ะเราตาย
อืม
เขาก็บอกให้กำลังใจหนู หนูก็ทำงานไปปกติของหนู มาเลิกงานมาอ่ะเขาไม่มารับ รถเมล์มีแท็กซี่มี
อืม
เราก็กลับเอง
วันนี้พี่ว่าหนูอะพยายามจะหาเหตุผลบางอย่างเช่นพี่ทำไมก็ถึงแบบนั้นนะทำไมก็ถึงเป็นแบบนี้นะ
ใช่มันย้อนแย้งในความคิดหนูค่ะ
เอาจริงพี่ว่าให้เชื่อสัญชาตญาณแรก พี่เชื่อว่าหนูเองก็รู้สึกเหมือนกันแหละว่าอ๋อพอทางนั้นเขาจะเริ่มไม่ support เธอก็จะเริ่มมาให้ฉัน support อะสิ แล้วก็จะเริ่มกลับมาแล้วบอกว่าตายแล้วต้องรีบมาดูแลหนูแล้วล่ะเพราะหนูก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงไหนจะหนู
ใช่ ใช่
คือพี่เข้าใจว่าหนูรัก แต่ใดๆก็ตามทีเวลาที่เรารักเขาอะเราก็ต้องเห็นภาพนี้ให้ชัดว่าเขารักเราเหมือนที่เรารักเขาหรือเปล่า พี่กล้าพูดว่าสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอด มันแตะเส้นเห็นแก่ตัวได้เลยนะ เขาสูญเสียคนที่เขารักในครอบครัวหนูคือคนที่ดูแลแม่เขามาจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามทีที่เขาต้องการใครสักคนที่ขอความช่วยเหลือง่ายๆหนูเนี่ยยื่นมือไปเลยนะไม่ใช่แค่ยื่นแค่มือเดียวนะหนูยื่นสองมือเลยมามามาจับฉันเอาไว้แต่พอวันนึง ก็ฉันต้องการกำลังใจในช่วงที่ฉันกำลังอ่อนแอแล้วไปหาจากผู้หญิงคนอื่นทั้งที่รู้ว่าทำแบบนี้หนูเสียใจจะตาย พี่เชื่อว่าเขารู้ว่าหนูเสียใจ แต่พี่แค่งงว่าแล้วทำไมเขาไม่เห็นแคร์น้ำตาหนูบ้างอะ หนูเองก็ไม่ได้แข็งแรงขึ้น และหนูเองต่อให้สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงหนูก็ยังทำมาหากินเพราะอย่างน้อยไม่ใช่ดูแลตัวเองได้อย่างเดียว support คนที่เรารักได้ด้วย แต่เนี่ยคือสิ่งที่หนูได้รับตอบกลับมา
ถึงได้รู้สึกว่า ถ้าวันนี้ถ้าหนูยังรักเขา พี่เข้าใจเนอะความรักมันไม่ได้แบบ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนได้ง่ายๆ
อืม
หนูเป็นคนดีหนูเป็นคนซื่อสัตย์หนูเป็นคนจริงใจหนูเป็นคนรักจริงอ่ะนี่คือคุณสมบัติแต่พอไปรักกับคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามที่เขาพูดอ่ะหนูพร้อมจะอินอ่ะ
อืม
ใช่ไหมคะหนูพร้อมจะแบบเออหรือจริงอย่างนั้นจริงอ๋อเพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
พอถึงวันหนึ่งเขาจะกลับมาเขาคงจะกลับมาจริงๆละมั้งอันนี้คืออันตรายที่สุดของหนู แล้วใช่ปะคือพี่ก็ไม่รู้นะคะว่าวันนี้ความตั้งใจของเขาจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่แต่เราเองก็คงต้องเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ว่าที่ผ่านมาเขาเคยทำแบบนี้เนี่ยสมมติวันนี้เราเกิดกลับไปดีกับเขา
อืม
เราก็ไม่รู้อีกนะว่าแล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้
เราจะเจ็บอีกไหม
ถูกค่ะนะปะโชคดีที่สุดของหนูคือวันนี้หนูอย่างน้อยไม่
อืม
100% หรอกพี่รู้แต่อย่างน้อยที่สุดหนูก็ยังพอตั้งหลัก
ใช่ ใช่
ได้หนูยังมั่นใจว่าฉันทำมาหากินเองได้ฉันยังใช้ชีวิตต่อไปได้โดยไม่มีเขา
อืม
อันนี้เป็นข้อดีที่สุดแล้วแต่วันนี้กับความลังเลใจว่าแบบ ทำท่ามีอาการทำท่าเหมือนจะกลับมาแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะถ้าหนูแบบโอเคจ้ามาเขาก็จะกลับมาแต่ที่การกลับมามันเหมือน แล้วจะมาทำให้เราเจ็บอีกหรือเปล่าหนูพร้อมหรือเปล่ากับการที่จะเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกอันนี้หนูก็ต้องถามตัวเองแล้วแหละ
ใช่ค่ะ หนูก็คิดอยู่หนูก็เริ่มตีกรอบตัวเองอะค่ะ
ค่ะ
ว่า เริ่มทำกำแพงมากขึ้น
แต่กลับมาคราวนี้ยังไงก็ไม่เหมือนเดิมหรอก
อืม
ถูกไหมคะหนูก็ไม่สามารถจะ
ใช่ค่ะ
100% เหมือนเดิมได้
ใช่
หนูก็จะ
ก็เกิด
ระแวงหนูก็จะไม่ไว้วางใจหนูก็จะอะไรอีกเยอะมากเลย
อืม
ใช่ค่ะ
แต่มันก็เลยอยู่ที่ว่าพร้อมไหมล่ะที่จะเจอกับสถานการณ์แบบนั้นหรือคิดว่าโอเคพี่ ตัดจบเนี่ยหนูเจ็บเนาะ แต่เจ็บแล้วจบอะ
ใช่ค่ะ
กับเจ็บแล้วมันไม่จบสักทีเนี่ยมันต้องเลือก
หนูก็ ช่วงนี้หนูก็เลย ห่างกับเขา หนูก็ไม่โทรไม่อะไรกับเขา
ค่ะ เขาโทรตามไหมคะ
ก็เลย ไม่ค่ะ
เขาก็เงียบเราเงียบเขาก็เงียบ
ใช่
ก็ไม่เป็นไรเขาไม่เห็นค่าเราต้องเห็นค่าตัวเองวันหนึ่งเราต้องแยกให้ออกระหว่างการมีค่ากับมีประโยชน์
ใช่
ถ้าเขากลับมา เขาต้องเห็นคุณค่าของหนูแต่ไม่ใช่กลับมาเพราะก็ยังมีประโยชน์อยู่ก็เลยมาแต่พอวันหนึ่ง support เขาไม่ได้ไปหาที่ที่จะ support เขาได้ไหมพี่ว่าอันนั้นคือเห็นแก่ตัวชัดๆวันนี้เราก็ต้องเห็นแก่ตัวของน้องเองด้วย
เราก็ต้องเห็นกับตัวเองบ้าง
บ้าง
นะเป็นกำลังใจให้ดีใจค่ะที่ได้ยิน
ค่ะ
สิ่งที่หนูพูดมาแล้วทำให้รู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดหนูยังมีสติ หนูยังมีความแข็งแกร่งในขณะที่เราเจอน้องๆอีกหลายๆคนที่ตกในสถานการณ์เดียวกับหนูแต่ว่าก็ยังรักอยู่และใช้คำว่ารักเป็นคำตอบสุดท้ายอะพี่อ้อยพี่ฉอดเขาก็หนูรักเขาอะพอความรักเป็นคำตอบสุดท้ายปุ๊บมันไปไหนไม่ได้จริงๆนะมันแบบ
ค่ะ
มันทรมานมากพี่รู้นะแต่หนูยังมีสติอยู่
คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะร้าน Envy ค่ะ